แสดงความเคารพ นายอำเภอเมืองลำปางประธานในพิธี หมดเอา ลง ตรงหน้าเรียก ยกอกอึบ มือลง ตามระเบียบ พัก
พี่บอลลงนะครับ
ครับเรียนท่านปลัดอาวุโสอำเภอเมืองลำปาง ท่านปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานความมั่นคง อำเภอเมืองลำปาง ท่านปลัดอำเภอ ทุกท่าน ท่าน สารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.เมืองลำปาง สมาชิก200อส.อำเภอเมืองลำปางและสมาชิกอส.จังหวัดลำปาง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สายตรวจ
ไม่ถ่ายอ่ะ ช่วยหน่อย ถ่ายให้หน่อย
ตำรวจ ฝ่ายปกครองทุกฝ่ายทุกนาย ที่ปฏิบัติการ ในภารกิจในคืนนี้ด้วยอำเภอเมืองลำปาง ได้รับเรื่องร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ มี การเปิดสถานบริการ ซึ่งในขณะนี้ รัฐบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงมหาดไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้เร่งรณรงค์ป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิดประกอบกับนโยบายของจังหวัดลำปางได้สั่งเน้นย้ำให้กำชับให้อำเภอเมืองลำปาง ซึ่งมีสถานบริการตั้งอยู่หลายแห่ง และเป็นที่พักพิงของชุมชนพี่น้องอำเภอเมืองลำปาง จึงขอให้ทุกท่านร่วมปฏิบัติหน้าที่ในการตรวจสถานบริการวันนี้ตามที่ อำเภอได้กำหนดซึ่งจะแบ่งเป็น2สายวันนี้ต้องขอบคุณในความร่วมมือของเจ้าหน้าที่สมาชิกกองร้อยอส.อำเภอเมืองลำปางและสมาชิกบกอส.จังหวัดลำปางรวมทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองลำปางทุกท่านที่ได้ร่วมปฏิบัติอย่างนี้ขอทุกท่านตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละอดทนคำนึงถึงพี่น้องประชาชนที่รอความหวังจากพวกเราและขอให้ปฏิบัติภารกิจ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ทั้งหมดทราบ
ครับ
เลิกแถว
ทั้งหมดโอ้ ลง ตรงหน้าเรียก ยกอกอึบ มือลง ตามระเบียบพัก